สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ อันนี้เขาเหมาแล้วบอกจ้าไอติมเฮา
เมาแล้วค่ะ
อันเขาเมาแล้ว
ค่ะ
คุณเอ็ม
คุณเอ็มเดอร์เนาะค่ะเนาะ
เอ็มเดอร์ก็รอ
ปกติทางเท่าไหร่จ้าคุณป้า
อ๋อ ปั่นหนึ่งจะ1,200อันนี้สองปั่น2,400ค่ะ
อ๋อสองปั่นเนาะ
ค่ะ
จ้า
เพราะเราใช้ถังสองปั่น
อ๋อค่ะสองปั่นนะคะ
ไหนเพื่อน
2,400ค่ะ เอ็มเดอร์เหมาแล้วนะคะ มาค่ะพี่น้องยูทูบเบอร์เราแล้วก็ชาวกกอกมากินกันจ้า
นี่มันแข็ง
อยู่ในโรงเรียนค่ะเขาบอกให้แวะตรงนี้ก็เลยไม่ไปไม่ถึงคุณ
ข้างบนมันเหลวมันเหลว
ให้ดูก่อนค่ะ โอ้โห นี่นะคะ เต็มเลยจ้า
เอ็มเดอร์รออยู่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าหนูเพิ่งออกมาเอ็มเดอร์บอกว่ากำลังติดต่ออยู่ยัง
เพราะว่า
ไม่มา
ถามผู้ใหญ่เขาก็เข้ามานี่เลยเขา ผู้ใหญ่ทางอยู่ข้างนอก
โย
ว่าเอ็มเดอร์รถไอติมยังไม่มาหรอกนี่หนูกำลัง
เดี๋ยวเอ็มเดอร์เดี๋ยวรอเอ็มเดอร์เดี๋ยวเพื่อนก็จะมามั้ง
สั่งแต่เมื่อวานนี้เราจะมาแต่เช้าได้ เขาคงไม่รู้
แต่เขาบอกหนูอยู่นะเมื่อคืนบอกว่าพรุ่งนี้มีไอติม
อ๋อบอกสมอนอยู่บอก
โทรสั่งตอน10 โมง
อ๋อสั่งตอน10 โมงก็เลยไม่ทันเนาะค่ะเนาะต้องสั่งไว้แต่เมื่อตอนกลางคืนเนาะ
อยู่นี่แหละ
อ๋อ
เขาบอกหนูแล้วนะแม่
ปกติถ้าเขาสั่งเราจะทำไว้กลางคืนมันจะโอเคกว่า
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อ้าวได้แล้วครับใครจะกินเกาะมาเลย
เอ็มเดอร์
อันช้อนเดี๋ยวคะมีอยู่บ่เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟเขาก่อนจ้ะ บริการนะคะ ช้อนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปให้
ใครจะเอา
งานนี้พิเศษนะ จะใส่อะไรก็ได้เราเตรียมให้แบบนี้ก็ได้ ปกติมันจะมีแค่นี้
อ๋อมีครบหมดนะคะ มีถั่วลิสงลิสิงด้วย
มีหมดเราเตรียมโดยเฉพาะอย่างเดียว
อ๋อเอามายดใส่นะคะแม่จักหน่อย
ปกติหางานแบบนี้หาซีบมี
อ๋อพอแล้วจ้า
นมไหมคะ
อ๋อนมก็มีบอกคะ
มีค่ะ
มีนมก็มี นี่ค่ะหนูจะให้แม่ละเป็นคนแรกนั่นแหละ เพราะว่าหนูจะให้แม่ละอยู่แล้ว แม่ก็เรียกหนูไวจังเลย
นะคะแม่ผู้ใหญ่ต้องดูแลคนแก่ไว้เนาะ
จ้า
เหลือคนเดียวนั่นน่ะ อยู่แถวนี้น่ะ
จริงเหรอแม่
แม่นเด็กน้อยไปใช้ผู้นี้ไปตาม
อ๋อดีมากนะคะนี่ค่ะ แม่ละก็
แม่ผู้ละนะ
ให้กำลังใจตลอดนะคะนี่ เป็นกำลังใจให้กับ
ทำไม่ได้ก็มาเป็นเพื่อน
ทุกคนที่ขอบคุณนะคะ แม่ละขอบคุณค่ะไอศคอกสครีมนะคะ มาแล้วค่ะ
จะเอาไปทางใจ
อันนี้เขาเรียกว่าไอศครีม อันนี้บอกค่ะแม่ถั่วลิสงค่ะแม่หนูไม่เอาเหมือน
ปนเลยย้ายบ่มีแถวยำ
มันก็จะมีแบบของเด็กที่เป็นเม็ดเขียวชมพูเหลืองอะหนูไม่เอาให้แม่อันนั้นนะ
ดีนะแม่ผู้ใหญ่รู้จัก
จ้า
พอเป็นนางเสร็จนะคะ
มา
เอาขันเอาถ้วยใหญ่ๆหม้อก็ได้
วันนี้กินจนถึงค่ำเลยนะคะไอติมวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แจ้งถึงค่ำเลยแหละคันมันบเบิด
มาเอาเมฆมาเอาเมฆ
ปั้นแล้วก็มาเลยเด้อ
ปั่นแล้วก็มาเลยบอกคะ
ตามจริงคนต้องสั่งไว้ตั้งแต่กลางคืน
อันนี้สองปั่นนะคะพ่อ2,400ปั่นเดียวก็
1,200
ตาม
1,200
พ่อผู้ใหญ่ขอถ้วยใหญ่นะ ครับ
พ่อผู้ใหญ่ขอถ้วยใหญ่นะคะ
จัดให้
สองปั่นสองปั่น
2,400ค่ะแม่สองปั่นนะ
ปั่นละ 1,200ปั่นละ1,200นะคะวันนี้มาสองปั่น
1,200 รัชนีเอาถ้วยใหญ่หรือถ้วยเล็กเดี๋ยวแม่จะดูว่าใครจะเอาถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่สิคะ
นี่รัชนีเอาถ้วยใหญ่นะคะ
เพราะพี่ราชนีตัวใหญ่อยู่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ นี่พ่อผู้ใหญ่ก็ยังเอาใหญ่เลยเด้อ
พ่อผู้ใหญ่ก็เอาถ้วยใหญ่นะ
อ้าว
บาต้อยบาต้อย บาต้อยจะเอาถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่จ๊ะ มันมีสองถ้วยให้เลือก
มีค่ะ
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่
โอ้
บอกว่าถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่เดี๋ยวป้าบุญชูจะเอาถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่เนาะ
เอาถ้วยใหญ่ค่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าให้เอาชามมาหม้อเอากระมังมาใส่เลย ถ้าใครจะกินหมดนะคะ
ตั้งสองปั่นนะสอง
ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่หมดก็ขันใครขันมันมันบอก
นั่นเขาบอกว่าถ้าใครเอาไม่หมดก็ให้ไปเอาขันเอาหม้อเอาอะไรมาใส่
แจกหน้าบ้านต่อก็ได้ ค่ะได้อยู่สันเมาเล่น
อันนี้มันถ้วยใหญ่ไม่ใช่เหรอสมอน
อันนี้ใส่พริก
เออก็สมอนตัวเล็กทำไมกินถ้วยใหญ่จะกินหมดไหมล่ะ
หมดค่ะเพราะว่าหิว
โอ้โหแสดงว่าหมอนชอบของที่เย็นๆเด้อ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครกินของเย็นนะไม่ปกติได้
ชอบมาก
จริงนะ
ปกติค่ะแม่ ปกติค่ะ
<laughs> เพราะว่าให้สมอนเล่นๆนะคะเนาะ
รู้ไหมว่าคลิปเมื่อวานเขาได้คนละหลายหมื่น
หรอ
ที่ว่าถ่ายแม่ที่บอกว่าหมอจะร้องไห้ร้องไห้นะคลิปแต่ละคนได้หลายหมื่นเลย
เหรอคะหมอน
แต่แม่ไม่ได้คลิปกับเขา
แม่ไม่ได้ขอให้เขาได้เถอะแม่ก็ดีใจกับเขาแล้ว พี่หมอนจะร้องไห้พี่อ๋อแล้วก็มีกัปตัน
แล้วก็มีใครอีกหลายช่องอยู่เขาได้กัน
นี่นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะนางแบบโพสตลอดเด้อสมอนนะสวยตลอดเป็นอาชีพเลยนางแบบกกอก
เบรกไม่ทัน
นี่ป้าฮันนี่ก็ถ้วยใหญ่นะคะต้องพากันกินถ้วยใหญ่ๆค่ะจะได้เพราะว่ามันสองปั่นนะคะมันเยอะมากเลย บนนครไทยบ้านนอกเอ้ย อ้าวบรรยากาศทำไมดีแทบอ่ะนี่
ขอให้พี่ไทยบ้านนอกนะ สงสัยแม่สาวดา
ป้าดหมวกแล้วคือคักแต่เฮ้ยบ้านี้ หมวกไทยบ้านนอกไทยบ้านนอก
คนนี้หรือเปล่าไป
หมวกเจ้าคืองามแท้
สงสัยแล้วแม่สาวดา
อันนี้เอ็มโดได้สั่งมานะจ้า อ๋อ อันนี้ เฟื่องบุญชูตักเองเหรอคะ เป็นคิคุอาโนเนะแท้
ใช่ค่ะแม่
โอ้ ชอบเหมือนเด็กเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลย แต่แม่ผู้ใหญ่ไม่เอานะ สีชมพูสีส้มนี่นะ
นี่นะคะ แม่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่เอานะ สีชมพูสี
<laughs>
ตำรวจหน่อยมาให้เมา 200
โอ้ เมเดมาแล้ว มาแล้ว มากินไอศกรีม
คุณเอ็ม คุณเอ็ม
อันนี้ไม่ใช่คุณเอ็มนะ อันนี้จะเป็นเมเดสตอรี่เด้ หรือว่าเจ้าจำผิดบ่
บ่อย อันนั้นน่ะ สันเบิ้งอยู่ อันไปเก็บเห็ดอยู่เรื่อยน่ะ
อันนี้เมเดคนงาม มาไอศกรีมค่ะ เมเดกินแล้ว เมเดกินแล้ว บ่หันหน้าเขากองอยู่บนรถป้าละนะ ไปเอาเด้อ มีหลายอย่างอยู่ ก็ไปเลือกเอาจ้ะ อันนี้กินแบบผู้ใหญ่นะคะ ป้าถินไหนดูก่อน โอ้ ป้าถินไม่กินอาโนเนะได้
กิน โอ้ย ย้อย
อันนี้กินแบบผู้ใหญ่เด้อ กินถั่วลิสง <laughs> เดี๋ยวไปดูของรัชนีดีกว่าว่าจะมีคิขุไหมนั่น มีสีชมพูอยู่บ่
ไม่
โอ้ ไม่มีนะ รัชนีก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ คิขุอาโนเนะ สีชมพู สีส้ม สีอะไรนะ
เอ็มเดอร์มาละ
โอ้ เอ็มเดอร์มาแล้วนะคะ นี่คนสั่งไอศครีมมาแล้วจ้า
เพิ่มอันน่ะ เพิ่มอยู่บ่
บ่ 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 นี่ก็บ่หมดแล้วนี่ ถามแล้วกว่าค่อย
นายเอ็มเดอร์ก็ไม่ลงรถสักทีนะคะนี่ มาแล้วเจ้าของนะคะ ไอศครีม ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ